สิ่งที่สอง ผมเรียกว่าไฟเนาะ คือไฟเนี่ยอย่างเราสังเกตดูเราดูเปลวไฟเนี่ย เราเอามือไปจับต้องเนี่ย มันจะร้อนแต่เราสามารถมองเห็น ก็คือจากที่อากาศเนี่ยมันมองไม่เห็นนะ การที่จะทำให้มันเกิดปฏิกิริยามองเห็นได้อันนี้ผมพูดถึงสายตาเรามองเห็นปัจจุบันนะแต่พูดถึงว่าใน อดีตน่ะมันไม่ได้มีการมีมองเห็นอะไรแบบนี้เพียงแต่ว่าสมมุติฐานขึ้นมาว่า สิ่งที่สองที่เกิดขึ้นคือไฟ ไฟเนี่ยอาจจะเป็นในรูปแบบเป็นแสงก็ได้หรือว่าเป็นเปลวไฟนี่ก็ได้ผมมองแบบนั้นนะครับ แต่การที่ เป็นแสงหรือว่าเป็นเปลวไฟเนี่ยอย่างน้อยมันมองเห็นขึ้นมาได้แล้วใช่ไหมครับจากอวกาศมาเป็นอากาศ อากาศเสร็จมาเป็นเปลวไฟ ก็อยู่ในกลุ่มที่จับต้องไม่ได้ ใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนที่ว่างๆมาถึงเป็นลมลมก็